มานี่ หามานี่เมื่อกี้คนเมื่อกี้มีคนมาขัดกูสิเล่าต่อเด้อ เศร้ามึงบ่เกี่ยว เออ พ่อว่าเมื่อก่อนน่ะปอบอาละวาดตอนนั้น พ่อกูยังพ่อกูยังเฝ้าเอานาอ้าวไปเดี๋ยวเลยตอนนั้นพ่อกูยังบ่เป็นทหารนะ
ฮะ พ่อเจ้าโคตรตึงเลย
โคตรตึงเลยตึงตึงเนิร์ดเอ้ย
มึงก็รู้ว่าทหารมันเป็นช่วงประมาณอันไหน สิบแปดสิบเก้าเอายี่สิบดิพ่อกูน่าจะอยู่ช่วงสิบหกสิบเจ็ดอะละ
เออเลยเลย
เออละ พ่อก็บอกว่าอ่ะตอนนั้น นั่นนะปอบมันอาละวาดบ่ อ๋อเขาก็ไปเอิ้นเอิ้นพระนะจักพระหยังในกูก็จำบ่ได้คือกันจักพระเลาชื่อหยัง เอิ้นพระอ่ามาไล่ไอ้ตัวไล่เป็นเทื่อละหมู่เทื่อละหมู่เด้อตอนนั้นน่ะพ่อกูตอนนั้นปู่กับย่ากูไล่พ่อพ่อกูไปเฝ้านาเอ้า ผัวตอนนั้นเลี้ยงไก่นะ
ไก่เป็นหยังไก่เฮีย
ไก่ย้านอั่นคนมาขโมยไก่แล้วมึงรู้ว่าเมื่อก่อนมันบ่มีกฎหมายหยังอังเลย
อ่า
เดี๋ยวพี่ปวดแล้ววะ
คือว่าเปลี่ยนเป็นฟังเพลงดีดีกว่านะ
อย่าเพิ่งอึ้งคัดหน้าเว้าให้จบก่อน หินเร็วๆบักปอบ
กูอยากลงไปข้างล่างเว้ย
โอ้เอา มาหานี่นี่
บอกได้ปวดมาก
ตับตับ
นะ
โอ้
เอากูเล่าต่อเด้อ
อืม
น่ะตอนนั้นน่ะปอบอาละวาดบ่
มา
ตอนนั้นน่ะพ่อกูนอนออนอยู่นะอ่ะนอนดิตอนนั้นอัน ตอนนั้นเขาน่าจะอะไรไอ้อยู่กูหมู่สิบ พ่อกูอยู่หมู่ห้าอาอยู่หน้าทางออกออกหมู่บ้าน
โมบันนะ
กระปอก กับแกะ แม่นบ่
ไหนมึงดูยังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นกับแกะบ่
เดี๋ยววะ ว่าไง
นะหมองหลายๆนะเดี๋ยวไปแม่นไอ้เหี้ยหามันกูตกใจเบิดพูดกับแกะ
ก็กับแก่คอยเลี้ยงไว้ที่ไหน
ต่อเลย
จะอย่างเนี่ย
กูบ่อยากยุ่งกับมันไอ้เหี้ย อย่างเมื่อก่อนอันกูเคย
เดี๋ยวรอ
มันมาจำสแกร์กูตอนเพิ่งตื่นนอนเลย
พอเจ้าอยู่บ้านนี้แม่นบ่ บ้านนี้บ่
เออพอกูเกิดบ้านนี่พอกูคนบ้านนี่ กูเป็นลูกครึ่งเข้าใจบ่
คนบ้านเดียวกันสองตากันก็เข้าใจ
เขาว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวฟิวเฮีย
เออเออมันมันจำสแกนจะยังไง
แบบว่ากูตื่น เดี๋ยวมึงเปลี่ยนเรื่องมาเนี่ย ตอนนั้นอันนี้ตอนนั้นเขาน่าจะไล่อยู่อูหม่องหมู่สิบอะนะช่วง หน้าเปิดทางเข้าบ้านเลย แต่หน้าว่าอยู่ทางออกหมู่บ้าน นั่นล่ะ ยังอยู่ไกลบ่ อ๋อหลวงพ่อเพิ่นหลวงพ่อหรือหลวงพี่หลวงตาหลวงหลวงอิหยังสักอย่างนี่แหละ
อืม
อะแต่ถ้ามึงบอกว่าถ้ามึงบอกว่าหลวงพ่อคูณนี่บ่เอาได้เหี้ย
หลวงปู่ หลวงปู่
เออหลวงปู่อะ
ไปยัง ถ้าหลวงผู้คุณจะจะเป็น
มันบ่เกี่ยวหยังดอกลาวบ่เคยมาอันนี้
เร็ว
นั่นล่ะ เขาไล่อยู่หม้องนึงพู้นบ่ปอบมันหนีมาอะคนนี้ พ่อบอกว่าตอนนั้นอันน่ะนอน นอนอยู่อะนอนกางเต็นท์อยู่อะถ้าบ่ตักกางเต็นท์อันกูว่ากูบ่เกิดดอกตอนเนี้ย นั่นล่ะพอออกกูเห็น เออดีแล้วที่พอกู กูเอาพระนะ เอาพระแล้วก็ อ่ะมีดน่ะ มีดเสื่องไว้ใต้ไอ้หมอนอะ
มี มีอาอาคม
กูก็บ่รู้คือกัน จักเป็นมีดอาคมบ่ แต่มึงก็รู้คนสมัยก่อนของขลังหลายปานหยังหนิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นล่ะ พอกูหลับแม่นบ่ พ่อกูเหมือน
เขาไปเหี่ยวอยู่นี่
ฮะ
อีไปเหี่ยวสิกว่า
เดี๋ยว
ให้ปวดเหี่ยวเหี่ยวใส่นี่เด้อ
เอออย่าบอก
เดี๋ยวเขาจะว่าไอ้คือของ
ว่าหาในฟิวโอ้ยฟิวเหี้ยไปเลย นั่นล่ะ พอกูพอกูหลับแม่นบ่กางเต็นท์หลับเด้อกางเต็นท์กางมุ้งอะ นั่นล่ะพอกูกางมุ้งมึงนอน นอนตัว ตอนกลางคืนนะมึงรู้มันเงียบขนาดใดได้ยินแต่เสียงลมแต่พอแต่พอกูได้ยินว่าเสียงสากสากเหมือนคนคนถูเหมือนคนถูหยังสักอย่างเหมือนคนเหยียบหยังสักอย่างอะ นั่นล่ะพอกูลืมตาขึ้นมึงก็รู้ว่าตอนกลางคืนแทบมองบ่เห็นหยังแต่พอกูว่าได้ยินได้เห็นเห็นมือคนจับ อับมุ้งมุ้งอะ พอแต่มันบ่เข้ามาเดะน่าจะเป็นเพราะพระอันที่พออ้อกู
หอย
เอาไว้บ่ บ่พอกู
หอยคอ
บ่พอพอกูสิ สิเอาพระออกแล้วก็เอาวางไว้ข้างข้างหมอน นั่นล่ะนั่นล่ะ ผีมันน่าจะเข้ามาบ่ได้
เขาบ่ได้สู้พระ
นั่นล่ะ พอพอพอกูพอได้ศีลบ่พอกูเอาเอามีด มีดคนสมัยก่อนมักเอามีดไอ้เสื่องไว้ใต้หมอนอะเข้าใจบ่
อืม
เอากัน กันหยังหลายอย่างอะ กันทั้งโจรกันทั้งคนกันทั้งผีอะ
อืม
นั่นล่ะพอเขาก็บอกว่า เข้ามาแหมกูบ่ย้านเด้ออ่ะกูแทงเด้อ อันนั่นล่ะพ่อกูบอกว่า นั่นล่ะพ่อกูว่าซั้นกูงงเลยพ่อกูกล้าเว้าจั่งใดวะกล้าเว้ากับผี แล้วมึงรู้บ่ว่าเป็นจั่งใด
เป็นไง
อยู่แบบนั้นอันเกือบ เกือบสิบนาที พอพอกูอยู่อยู่ในเต็นท์เอ็นได้บ่ออกไปไสได้กันไว้ก่อน จักเป็นตัวหยังบ่รู้ ออกว่าอยู่ข้างนอกกันไว้ก่อน
คนนี้มันก็ไปได้บ่นี่
บ่รู้หายไปเลยเอ้ยพอกูมึงรู้ พอกูเอาเอาปลอดภัยไว้ก่อนพอกูบ่ออกไปเลยนอนต่อ
ตื่นเช้ามาบ่นี่
ตอนนั้น นั่นล่ะจบแค่นี้อะ พ่อบอกบอกเลย
อายุอะไรเด้อ มือพ่อข่อยไปเผาศพญาติข่อยนะ
อ่ะ
กู โสหน่อย
อ่ะ
พ่อข่อยไปนั่งไปนอนอยู่หยังวะนี่ก็คือเมมเด้อ
อ่ะ
แล้วห้องน้ำอยู่ข้างๆเมมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ